โอ้ย งานเสร็จ ไปเด้อนินเด้อ เจ้าของงานมันบ่ได้ออกจากบ้านเลย โอ้ย
แต่ว่ามั่นใจว่าทันเด้ นะแม่น <laughs> มั่นใจว่าเจ้าของสิทันมันเด้ เพราะว่ามันยังนอนอยู่แหม <laughs> อันแกงผักหวานที่กินบ่นี่ สิได้เอาออกไปให้นำ มีผู้ใดออกมาบ่มื้อนี้ครับ
อ้าว 01 ออกมาแล้วบ่ 01 เอ้ย แกงผักหวานเอาบ่นั่นน่ะ ได้เกิน นี่
เอาเลขก็ไปฝากให้พี่ไหมเด้อ เดี๋ยวเขาจะเข้าไปเอาเหล้าดอก เอาเลขก็ไปให้พี่ไหมเลย แล้วเขาเปลี่ยนน้ำมันเคียงครับ เปลี่ยนสายพานหน้าเคียงก่อน เข้าไปเอาเหล้าเนี่ยมึง
สวัสดีครับ
ได้ครับ ได้ ผมยังบ่ได้มีงานเด้อ เอามาบอกไปให้ซื่อๆ นั่นล่ะ บอกเรานำแน่ หาเรามีให้ส่งออก เพราะว่าคันบ่เอาออกไปให้มื้อนี้บ่ได้พ้อกันไง
เฮาก็บ่ทันมีงานกัน เฮาสิแล่นเข้าไปเอาหม่ำนี่ซื่อนี่ล่ะ อีพ่อเว้าดีแท้
<laughs> จักไปเบิดเนาะ แน่นอนเลยวะ โอ้ย ครับผม ตอบรับตอบทราบครับ
<laughs> ทันกันบ่พี่แว่น อันไอ้บิดเนาะไอ้ เดี๋ยวกิน บ้านหม่ำจะข้าวก็เดี๋ยวออกไป
เอาผักอยู่หัวสางวะอยู่หลังโรงแรมหัวสาง นัดเล่าไอ้บีก็ได้เราขี่มอไซค์มาเอา เดี๋ยวลูก
สวัสดี12ท่านครับผม มาแล้ว โอ้มัน <laughs> ก็ยังสั่นดึดๆอยู่โอ้ย เดี๋ยว ต้องหาขาจับไม้พี่น้อง หาขามาจับไม้ครับ สั่น สั่นว่ามัน สมัยตะกี้แหละครับสามล้อ สั่นเรือ เดี๋ยว หาสี่ขาใหม่ สวัสดีครับสวัสดี5ท่าน สวัสดี5ท่าน5คนดู นี้ก็เหมือนเดิม ขับรถตู้ตลอนไปเรื่อยๆ เผื่อมีลูกค้าเหมาไปเที่ยว ไปทุกที่ ที่มีความสุขครับผม สั่นแท้มันสั่น อะไรโอ้ลืม เดี๋ยว ลืมหาหนังยาง หาหนังยาง สวัสดีครับรถตู้ออกมาจะ2 เดือนแล้ว วันนี้ก็เป็นวันหยุดชดเชยเมื่อวานวันฉัตรมงคล วันฉัตรมงคล วันนี้เป็นวันหยุดชดเชย เจ้ามาแล้ว เราไง ไอริน ชอบกินชาไทย อ้าว ไอรินมาแล้ว สวัสดีค่ะ น้องไอริน สวัสดี สวัสดีค่ะ หนูไปแล้วนะคะ อ๋อ โอเค โชคดีค่ะ น้องไอริน ขอให้โชคดีนะคะ สนุกสนานไปเรื่อยๆ เอามาแล้ว ทักทายครับ สวัสดีครับ อะไร คุณต้นน้ำ คุณต้นน้ำ เดี๋ยว อ่านก่อนนะครับ <coughs> ลุงแก่แล้ว ลุงมองไม่ค่อยเห็น คุณต้นน้ำนะ ฮิฮิ อ๋อ ทักทาย ไปไหนครับ ไปทำงานครับ ขับรถตู้บริการ ส่งรับลูกค้า สนามบิน กรุงเทพปริมณฑลครับผม หนู อะไร หนูเล่นค่ะ หนูจะอยู่กับพี่ไปอีกนิดหนึ่งนะคะ อ๋อ โอเค ยินดีค่ะ น้องไอริน น้องไอริน <coughs> ดีค่ะ น้องไอริน สวัสดีครับ สวัสดีสองท่าน กล้องมันสั่นเลย สั่นมากเลย กล้องสั่นครับกล้องสั่นโอ้ยหาเดี๋ยวหาหนังยางมามัด ขากล้องรุ่นนี้ต้องหาหนังยางมามัด ไม่ไหว สวัสดี7ท่านครับ7คนดู Good morning Good morning everybody Good morning วันนี้ก็ไปขับรถ รับจ้างเหมือนเดิมครับ ขับรถตู้รับจ้างครับผมขออภัยด้วย นะคะหนู อะไร หนูพิมพ์ผิด <laughs> ไม่เป็นไร น้องไอรินไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะสนุกสนานกันไป ทักทายค่ะน้องไอรินทักทายสวัสดีค่ะ กินข้าวเช้าหรือยัง น้องไอรินอยู่ที่ไหนกินข้าวเช้าหรือยัง รับชมอยู่ที่ไหนคะอยู่กรุงเทพหรือเปล่า น้าอยู่กรุงเทพนะ น้าขับรถรับจ้างอยู่กรุงเทพ น้องไอรินอยู่ไหน สวัสดี8ท่านครับสวัสดียามเช้า สวัสดีทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากครับ หนูยังไม่กินข้าวเช้าค่ะอ้าว เอาเหรอ อ๋อโอเคเดี๋ยวค่อยไปกิน หิวเดี๋ยวค่อยไปกินน้าก็ยังไม่ได้กินเลย หากินกาแฟ เสร็จแล้วก็ ขับรถไปทำงาน กินกาแฟแล้วยังง่วงหาวหาวนอนอีก ยืดเส้นยืดสายก่อน หนูอยู่ที่อะไร อุบล ใช่ไหม เอ้ยมัน เดี๋ยว นะขับรถอยู่นะ มองไม่ชัด ช่วงนี้ต้อง ใส่แว่น44แล้วนะ44 ปีแล้ว นะต้องใส่แว่นได้ละ ได้เวลาใส่แว่นละ สาธุขับรถผ่าน วัดมหาธาตุบางเขน ยกมือไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเทวดาทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุข ดังเช่นกับเรามีความสุขเช่นกัน ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองนั่นแหละ ทำให้ไม่มีความสุขมันก็ไม่มีความสุขทำให้มีความสุขมันก็มีความสุขใช่ไหมน้องไอริน ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราเอง คนอื่นก็คือปัจจัยภายนอก โอ้น้องไอรินพิมพ์มาเยอะเลยขอบคุณครับ นะยังไม่ได้อ่านเลย น้องไอรินอยู่อุบลเหรอ อุบลราชธานีเหรอ ใช่ไหม อุบล เฮ้ย โอ้ยตามองไม่เห็น อะไร เดี๋ยว ครับอนุโมสาธุด้วยครับโอ้ บ้านสีสุขเหรอ โอ้ยชื่อบ้านชอบเลย บ้านสีสุข ตั้งชื่อบ้านบ้านสีสุข ดิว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  ดิวดิวดิว ดิว ดิว เดี๋ยว สวัสดี8ท่าน8คนดู โอ้ตายแล้วบ้าน อนุบาลน้อยนะอ่านผิดอนุบาลราชธานี ค่ะบ้านสีสุขโอ้นะอ่านเป็นอุบลนุ่นตายแล้ว แต่แม่หนูเขาอยู่กรุงเทพ ค่ะหนู ก็เคยไปกรุงเทพค่ะอ๋อ น้องไอรินอยู่ต่างจังหวัด อ๋ออยู่อนุบาล ตั้งใจเรียนสนุกสนาน เฮฮากันไป อ๋ออยู่บ้าน สวยงาม น้องไอริน อ๋ออยู่อนุบาล คุณแม่ให้ไปอยู่โรงเรียนประจำหรือว่าอะไรบ้านอนุบาล น่าจะใช่โรงเรียนประจำใช่ไหมไอริน สวัสดี5ท่านครับ สวัสดี5คนดู Good Morning 7ท่านละ สวัสดีครับ คือ โอ้หาสองครั้งแล้ว หา คืออะไร เดี๋ยว ยังไม่ได้ตัดผมเลยไปตัดผมแล้วหน่อย ไปกลับบ้าน กลับต่างจังหวัดอยู่ วันนี้วันหยุดโล่งเลย วันหยุดชดเชยครับวันนี้วันจันทร์นะครับ ใช่ไหมวันนี้วันจันทร์ วันหยุดชดเชยครับผม ดูบรรยากาศ คนไปทำงาน ตอนเช้า ท้องถนน ถนนโล่งครับวันนี้ ถนนโล่ง วันนี้วันหยุดค่ะ ถนนก็จะโล่งๆประมาณนี้แหละขับรถสบายมาก ถนนก็เหมือนชีวิตเรา มีรถติดมีรถไม่ติดมีรถโล่งมีรถไม่โล่ง ชีวิตคนเราเหมือนกัน ตึกช้างตัวนี้ตึกช้างน้องไอรินเคยเห็นไหมตึกช้างเนี่ยอยู่แยกรัชโยธินเนี่ย รูปช้างเรียกตึกช้าง ผ่านไปแล้ว ตอนนี้วิ่งอยู่ใต้ BTS ถนนพหลโยธิน ครับโอ้ เดียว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  เดี๋ยวนะยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลย น้องไอรินพิมพ์อะไรมากับหมายลูก อะไรหนูขึ้นป.3 แล้วค่ะอยู่โรงเรียนเขื่องใน เจริญราษฎร์ ไม่ใช่โรงเรียนประจำค่ะอ๋อ ไม่ใช่โรงเรียนประจำอ๋อโอเคเขื่องในโอ้ย นะเคยไป เพื่อเขื่องในนะเคยไปอยู่ นะเคยไปอยู่ไปเที่ยวเล่นนี่แหละ เพื่อเขื่องในเจริญมาก น้าไปเดินตลาด จำได้นะไปเดินตลาดที่อำเภอนี้แหละ น้าไปซื้ออะไรมารู้เปล่า น้าเห็นมันตัวเล็กๆเขาจับมาจากไหนก็ไม่รู้ น้าไปซื้อมาตัว เหมือนตัวกระรอกอ่ะที่มันบินได้อ่ะ แต่บ้านน้าเขาเรียกตัวบางตัวบาง นะซื้อมา2 ตัวน้าเอามาเลี้ยง ตอนที่มันเล็กๆเขาน่าจะจับเหมือนลูกมันมาน่ะ น้าซื้อมา2 ตัว <coughs> น้าก็เอามาเลี้ยงจนมันโต มันโตอย่างโตอย่างใหญ่เลย น้าก็เลยเอาไปปล่อยใน ไอ้สวนสาธารณะ ที่แถวบ้านนี่แหละแถวดอนเมืองนี่แหละน้าอยู่แถวดอนเมือง น้าก็เอามันไปปล่อยแถวสวนสาธารณะ มันโตแล้ว มันกินพวกผลไม้เลี้ยงง่ายผลไม้เยอะ ผลไม้ที่น้าอยู่เยอะ สบายเลย น้าเคยไปเดินอยู่อำเภอเขื่องใน เขื่องใน แถวนั้นเขาตลาด คล้ายๆบ้านนาแหละแต่ว่าเขามีของแปลกๆของแปลกๆหมายความว่าเขามีของป่าเนี่ยเยอะ มีพวกอาหารป่ามี อะไรวะกบนาอะไรเงี้ยกบนามี อะไรมี เขาเรียกกบนาเขาเรียกโอ้เยอะแยะ ยอด เดี๋ยว สวัสดีครับสวัสดีสามท่านสามคน งานก็ยังไม่ขึ้นเลย ตอนนี้เหรอตอนนี้วิ่งรถอยู่เส้น วิภาวดีรังสิตครับ เดี๋ยวต้องจอดเติมน้ำมันก่อนนะครับ500 บาท น้ำมันยังไม่ได้เติมตั้งแต่เมื่อวาน เติมน้ำมันก่อนครับ500 บาท ดิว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  อำเภอเขื่องในเหรอ โล่งมากถนนโล่งมาก โล่งมากครับวันนี้ถนนโล่งมากสวัสดี8 ท่าน ปลอดภัยดื้อ รวยรวยเฮงเฮงคุณ ไข่ต้มอ๋อคุณไข่ต้มขอบคุณครับ รวยรวยเฮงเฮงเช่นกันครับผม ขับขี่ปลอดภัยทุกที่ทุกทางเด้อครับคุณไข่ต้ม โอ้ยชื่อน่ากินนะ <laughs> ชื่อไข่ต้มนะ เข้าท่าเลย ใครตั้งชื่อช่องให้เนี่ย เข้าท่าเข้าท่า น้าทำช่องน้าทำไม่เป็น น้าก็ใส่ชื่อตัวเองนี่แหละติดตามได้แอด sompong polpong น้าก็ไม่ได้ ถ้า รู้ว่ามันใส่อย่างนี้ได้ใส่ไข่ต้มไปแล้ว ไข่เอ้ยไม่ใส่ไข่ต้มดีกว่าเราชอบกินไข่ตุ๋น เราก็ตั้งชื่อไข่ตุ๋นเด็ ชอบกินตุ๋นไข่ไข่ตุ๋น เราก็ตั้ง ตุ๋นไข่ไข่ตุ๋นก็ได้เออใช่โอ้ยตายละ เปลี่ยนชื่อได้ไหม ไข่ต้ม ของน้ามันเปลี่ยนชื่อได้ไหม เปลี่ยนชื่อช่องได้ไหม เปลี่ยนไม่เป็นหรอ มันเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube เปลี่ยนไม่เป็นเลย ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น เติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันก่อน500 บาท เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนะครับ ดีเซล500ครับ หนูไปแล้วนะคะเดี๋ยวหนูจะกดติดตามพี่ไว้เผื่อมาดูใหม่โอเค น้องไอริน ครับผมไว้เจอกันใหม่ค่ะขอให้สนุกสนานนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวไลฟ์ให้ดูใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีค่ะเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนเดี๋ยวไลฟ์ให้ดูใหม่ขอบคุณมากครับทุกท่าน